การทำนายแผ่นดินไหวเนี่ยก็เป็นอะไรที่วงการวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาพยายามกันอย่างมากแต่สุดท้ายก็ยังไม่มีนะครับแต่ว่าในกลุ่มที่เชื่อว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้เนี่ยเขาจะอ้างเหตุการณ์หนึ่งครับคือเหตุการณ์ที่ว่าการทำนายแผ่นดินไหวที่เมืองไห่เฉิงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับนี่ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์เลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นน่ะมีแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เลยซึ่งเขาคาดว่าต้องมีผู้เสียชีวิตเนี่ยหลักแสนคนนะครับแต่ปรากฏว่าคนตายเนี่ยแค่หลัก สองพัน กว่าคนเท่านั้นเองนะก่อนหน้านี้เขามีการเตรียมการอพยพผู้คนไปแล้วนะคนถึงได้ตายกันน้อยนะครับมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ก็คือ ห้าสิบ ปีกับอีกเกือบสองเดือนที่ผ่านมานี้เองนะครับวันนี้เราไปรำลึกกันหน่อยดีกว่าเขาเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงทำนายได้นะแล้วทำไมมันถึงใช้ในอีกห้าสิบปีต่อมาไม่ได้นะครับปาฏิหาริย์การทำนายแผ่นดินไหวที่เมืองไห่เฉิงอยู่ในเมืองอานซานมณฑลเหลียวหนิงนะครับอยู่ทางตอนเหนือเลยนะฮะ คือต้องบอกว่าที่มาของการอพยพคนก่อนแผ่นดินไหวครั้งนั้นมันสำเร็จได้เนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ทางการจีนเขามีการศึกษาความเป็นไปได้ในการเกิดแผ่นดินไหวในประเทศเพราะว่า ช่วงก่อนหน้านั้นช่วง ห้าหก ปีก่อนหน้านั้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยมันมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวในจีนอย่างต่อเนื่องเลยนะครับอ่าอย่างอันนี้นะฮะนครสิงไถนะครับมณฑลเหอเป่ยปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก แผ่นดินไหวครั้งใหญ่มันเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปี หกหก ถึง หกเก้า ทางการจีนเขาเลย ตั้งคณะศึกษาว่าต่อไปเนี่ยมันจะมีการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่อีกไหมเขาก็มีการศึกษาเป็นเวลาสี่ปีนะครับ สุดท้ายแล้วเขาก็ได้ข้อสรุปมันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดแผ่นดินไหวทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศนะ โดยพื้นที่ต้องเฝ้าระวังคือทะเลปัวไห่นะครับตรงนี้เป็นที่อยู่ของมณฑลเหอเป่ยมณฑลซานตงนครเทียนจินแล้วก็มณฑลเหลียวหนิงที่มาของแผ่นดินไหวเมืองไห่เฉิงนั่นเองนะครับเขาบอกว่าที่เนี่ย น่าจะเป็นไปได้ว่าจะเกิดแผ่นดินไหวระดับ ห้าถึงหก แมกนิจูดภายในเวลาอีกสองปีนะนี่เขาทำนายปีเจ็ดสี่อีกสองปีก็คือประมาณเจ็ดห้า เจ็ดหกนะครับเขาบอกว่ามันน่าจะมาเกิดแถวนี้แหละนะฮะไม่ที่ใดก็ที่หนึ่งนะครับมณฑลเหลียวหนิงก็เลยมีการรณรงค์ให้ผู้คนระวังภัยกันนะครับ แล้วมันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เหมือนเป็นการเตือนภัยก่อนอย่างเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ซึ่ง อีกแค่สองเดือนจะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่เนี่ยในเมืองข้างๆนะครับอ่าเหลียวหยางนะครับ ในมณฑลเหลียวหนิงเนี่ยแหละเกิดแผ่นดินไหวระดับความแรง สี่จุดห้า แมกนิจูดซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกับเมืองไหเฉิงอย่างที่วงกลมไว้เนี่ยฮะ ในเมืองเหลียวหนิงเนี่ยอยู่ทางขวานะครับ เมืองไหเฉิงเนี่ยอยู่ในนครอานซานเนี่ยติดกันเลยนะครับทางขวาเนี่ยเขาเกิดแผ่นดินไหวระดับ สี่จุดห้า แมกนิจูดก่อนเนี่ยมันเริ่มมีสัญญาณขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย เอ่อก็เลยเรียกว่าต้องมีการรณรงค์ระวังภัยแผ่นดินไหวกันนะมีการรณรงค์ให้ผู้คนเนี่ยออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านนะมีการรณรงค์ให้ดูหนังกลางแปลงกันนะเพื่อลดการอยู่ในอาคารอะไรประมาณเนี้ยก่อนเหตุการณ์แผ่นดินไหวไม่นานก็มีลางบอกเหตุออกมาเรื่อยๆนะครับในบ่อน้ำระดับของน้ำในน้ำบาดาลมันมีการผันผวนอย่างมากเลยนะฮะแล้วก็ความผิดปกติของผิวหน้าดินนะครับรวมถึงพฤติกรรมผิดปกติของสัตว์ชนิดต่างๆเนี่ย ในระหว่างธันวาคมถึงกุมภาพันธ์คือก่อนจะแผ่นดินไหวเนี่ยชาวบ้านให้สังเกตว่า สัตว์ต่างๆเนี่ยมันมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปเช่นหนูและงูไปตัวแข็งค้างอยู่บนถนนนะครับ วัวและม้ามีอาการกระสับกระส่าย ฝูงไก่ไม่ยอมเข้าเล้าฝูงห่านออกบินผิดปกตินะครับอันนี้มันมีที่ทำให้รู้สึกผิดปกติหลายอย่างที่ชาวบ้านเขาบันทึกเอาไว้ถึงสามกุมภาพันธ์ก็คือช่วงไม่กี่วันก่อนจะเกิดแผ่นดินไหวอ่ะ มันมีเหตุการณ์ที่เรียกว่า แผ่นดินไหวนำหรือ foreshock ส่วนใหญ่เราจะได้ยินคำว่า after shock ก็คือแผ่นดินไหวตามจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวหลักมันมีแผ่นดินไหวนำด้วยนะครับเรียกว่า foreshock ซึ่งมันเกิด foreshock เนี่ยภายในเมืองเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยนะในช่วงสามวันแรกเนี่ย ก็เลยมีการรณรงค์ให้คนอพยพออกจากบ้านกันซึ่งตอนนั้นน่ะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอากาศหนาวมากนะครับผู้คนก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะ มันจะเกิดขึ้นจริงไหมนะแผ่นดินไหวที่ว่าน่ากลัวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะจนกระทั่ง วันที่สี่หนึ่งวันต่อมาหลังจากเหตุการณ์ foreshock เนี่ยสี่กุมภาพันธ์หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาจุดสามหกนาทีนะครับก็เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในเมืองนี้เลยไห่เฉิงเนี่ยนะฮะ ความรุนแรงระดับ เจ็ดจุดห้า แมกนิจูดนะครับตอนนี้ส่งผลนะครับให้สิ่งก่อสร้างในเมืองเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพังทลายลงมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนรางรถไฟสะพาน ท่อส่งน้ำมันที่ดินเพาะปลูกเนี่ยเสียหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนแรกเขาประเมินกันว่านะครับในเมืองนี้ไห่เฉิงเนี่ยมีคนอยู่ล้านกว่าคนนะ น่าจะมีคนเสียชีวิตเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ หนึ่งจุดห้า แสนรายนะครับ ปรากฏว่าไปสำรวจจริงๆนะครับคนเสียชีวิตในเมืองนี้ แค่ สองพันสี่สิบเอ็ด รายนะครับ บาดเจ็บอีก สองหมื่นเจ็ดพัน รายนะก็เพราะมีมาตรการในการเรียกเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนั่นเองมีการอพยพผู้คนออกมาก่อนเหตุการณ์จะเกิดขึ้นจริงนะครับเพราะมันมีจุดผิดสังเกตหลายอย่างนะครับทั้งหน้าดินระดับน้ำในบ่อน้ำนะครับพฤติกรรมของสัตว์อะไรที่เขาจดบันทึกเอาไว้เนี่ยรวมถึงการเกิดขึ้นของ foreshock ก็คือแผ่นดินไหวนำในเมืองข้างๆรวมถึงในเมืองของเขาเองเนี่ยก็เลยนำไปสู่การอพยพเนี่ยเรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์จริงๆนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับก็มีการสอบสวนเหมือนกันว่าตกลงเนี่ย ไอ้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความรู้ทางวิทยาศาสตร์ใหม่หรือเปล่าเอาไปใช้เตือนภัยแผ่นดินไหวอื่นๆได้ไหมหรือมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า โชคกันแน่นะเพราะว่าในปีถัดมานะครับทีมนักวิทยาศาสตร์ของสหรัฐก็เดินทางไปที่เมืองไห่เฉิงนะฮะ จริงๆแล้วเขาบอกว่าการอพยพเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นจากการรู้ก่อนว่าจะมีแผ่นดินไหวใหญ่น่าจะเป็นการอพยพเพราะว่ามันมีแผ่นดินไหวนำนั่นเองนะครับการประกาศครั้งนั้นเป็นการรับมือกับแผ่นดินไหวนำที่มาก่อนนั่นเองนะครับคือถ้าไม่มีแผ่นดินไหวนำอันนั้นเนี่ยอาจจะมีการอพยพก็ได้นะถือว่าเป็นโชคดีมากๆนะ ก็คือคำสั่งอพยพเนี่ยเกิดขึ้นก่อนแผ่นดินไหวใหญ่มาไม่กี่ชั่วโมงนะครับเรียกว่าฉิวเฉียดจริงๆนะก็ช่วยชีวิตคนไว้ได้อย่างมากเลยนะครับแต่ก็ยังสรุปไม่ได้ว่าตกลงเนี่ยมันจะใช้หลักการนี้กับแผ่นดินไหวอื่นๆได้ไหมนะเพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นได้จริงอ่ะมันต้องเอาไปใช้เป็นจุดสังเกตที่เอาไว้เตือนภัยแผ่นดินไหวอื่นๆได้แต่มันไม่เกิดขึ้นนะเพราะว่าในแค่ปีถัดมานะครับ ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ใกล้ๆกันเลยนะครับในเมืองถังซานมณฑลเหอเป่ยนะครับ ตอนนี้ความรุนแรงก็ใกล้เคียงกัน เจ็ดจุดหก แมกนิจูดนะครับ ผู้เสียชีวิตเนี่ยทางการจีนประเมินว่า สองแส นห้าหมื่น ราย แต่หน่วยงานของทางต่างประเทศเขาประเมินว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า สามแสน รายนะ เนี่ย นี่ถือว่าเป็นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเมืองจีนเลยทีเดียวนะครับเขาก็ตั้งคำถามว่าเออมันมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เราเตือนก่อนไหมนะครับไปดูแล้วไม่มีเหมือนกันเลยนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองถังซานไม่มีสัญญาณอะไรเตือนเหมือนไห่เฉิงเลยนะฮะทั้งเรื่องของระดับน้ำในบ่อน้ำการเปลี่ยนแปลงของหน้าดิน พฤติกรรมของสัตว์หรือการเกิด foreshock ไม่มีเลยนะครับ เอออันนี้เป็นการพิสูจน์ได้เหมือนกันว่าสิ่งที่เป็นสัญญาณเตือนของแผ่นดินไหวครั้งหนึ่งก็ไม่จำเป็นว่ามันจะช่วยพยากรณ์การเกิดแผ่นดินไหวอีกครั้งหนึ่งได้เช่นเดียวกันนะครับภาพนี้นะครับเป็นอนุสรณ์นะที่เมืองถังซาน สร้างขึ้นมาเพื่อรำลึกแก่การจากไปของผู้คน สามแสน รายที่เสียชีวิตไปในเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนั้นส่วนเมืองไห่เฉิงเนี่ยก็มีเหมือนกันนะเป็นอนุสรณ์ที่รำลึกถึงการเตือนภัยครั้งนั้นความสำเร็จในการช่วยชีวิตผู้คนเป็นแสนคนสองที่เนี่ยมีการสร้างอนุสรณ์เหมือนกันเลยนะอันนึงเอาไว้รำลึกผู้เสียชีวิตอันนึงเอาไว้รำลึกถึงความสำเร็จในการทำนายแผ่นดินไหวถือว่าเป็นความภูมิใจของเมืองนะสิ่งที่แตกต่างกันของสองเมืองเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของ เรียกว่าเรื่องของดวงก็ได้นะฮะ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าทางเมืองที่เขารอดเนี่ยทางการเขาก็ให้ความใส่ใจเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเมืองที่โดนผลกระทบไม่ได้ใส่ใจคือเขาไม่มีเหตุการณ์อะไรให้มาสังเกตไงนะฮะ คือถ้ามีเขาก็เตรียมตัวแต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมันเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่มันไม่มีจุดอะไรสังเกตเลยนะครับคือถ้ามันมี foreshock อะไรมาสักนิดนึงเนี่ยก็เรียกว่าอาจจะหลีกเลี่ยงความสูญเสียครั้งนั้นได้แล้วก็ต้องเข้าใจก่อนว่า foreshock นี่คืออะไรอย่างที่บอกนะ foreshock ก็คือแผ่นดินไหวนำก่อนแผ่นดินไหวครั้งใหญ่นะครับคล้ายๆกับ aftershock หรือแผ่นดินไหวตามที่จะตามมาจากการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ทั้งสามส่วนเนี่ย foreshock main shock aftershock มันจะมีความสัมพันธ์กันทั้งช่วงเวลาและพื้นที่นะก็คือเวลาก็จะมีความคาบเกี่ยวกันพื้นที่ก็ใกล้เคียงกันนะครับ เขามีการประเมินว่าการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่อ่ะมันจะมีแผ่นดินไหวนำเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาหมายความว่าไม่ได้จำเป็นว่าต้องมีทุกครั้งนะอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้เช่นเดียวกับ aftershock นะฮะมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะแต่ถ้าเกิดเป็นแผ่นดินไหวยิ่งแรงขึ้นเช่นระดับมากกว่าเจ็ดแมกนิจูดขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่จะเกิด foreshock เนี่ยมีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ไม่หมายความว่ามันจะเกิดทุกครั้งนะมันอาจจะมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เกิดก็ได้นะครับความไม่แน่นอนของการเกิด foreshock เนี่ยเห็นได้ชัดเลยกับเหตุการณ์สึนามิของเราเมื่อปี สองพันสี่ นะครับตอนนั้นก็เกิดการ foreshock ด้วยเช่นเดียวกันแต่เราไม่รู้เลยว่ามันมีความสัมพันธ์กันนะครับคือย้อนไปก่อนหน้านั้นสองปีนะครับมันเกิดแผ่นดินไหวในเกาะสุมาตราปี สองพันสอง นะครับ อันนั้นความรุนแรง เจ็ดจุดสี่ แมกนิจูดนะครับ ปรากฏว่าเขามาตรวจสอบทีหลังนะว่าแผ่นดินไหวครั้งนั้นเนี่ยเนี่ยนะที่เกาะสุมาตราปี สองพันสอง มันคือ foreshock ของแผ่นดินไหวที่เกิดสึนามิที่บ้านเราเมื่อปี สองพันสี่ มันห่างกันถึงสองปีนะครับ นะห่างกันถึงสองปีนะตอนนั้นเขาไม่รู้ว่ามีความสัมพันธ์กันตอนหลังเขาถึงได้พิสูจน์ว่าปี สองพันสอง คือ foreshock ของปี สองพันสี่ ก็ไม่น่าเชื่อว่าความรุนแรงของแผ่นดินไหวระดับ เจ็ดจุดสี่ แมกนิจูด มันคือ foreshock ของแผ่นดินไหวปี สองพันสี่ ที่มีความรุนแรง เก้าจุดสอง ถึง เก้าจุดสาม แมกนิจูดนะครับ เจ็ดจุดสี่ มันยังเป็น foreshock ของ เก้าจุดสอง ได้นะฮะ แล้วมันห่างกันถึง สอง ปีเนี่ยตอนนั้นไม่มีใครทราบจริงๆว่ามันจะมีความสัมพันธ์กัน อันนี้อย่างเป็นพื้นที่นะครับ ให้เห็นเลยว่ามันมีความใกล้เคียงทางพื้นที่กันมาก แต่ระยะเวลาเนี่ยมันต่างกันถึง สอง ปีนะครับ แต่ก็ไม่จำเป็นนะว่าแผ่นดินไหวครั้งใหญ่มันจะมี foreshock เสมอไปนะ เพราะว่าแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ที่อินเดียและจีนตอนนั้นความรุนแรงเนี่ย แปดจุดห้า แมกนิจูดนะครับ ตอนนั้นไม่มีแผ่นดินไหวนำเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะ อันนี้ก็คือความยากในการทำนายนะ เพราะว่าเมื่อเราศึกษาอะไรไปเนี่ย ปรากฏว่าพอศึกษาไปเยอะๆ มันก็ค้นพบว่ามันอาจจะไม่มีความสัมพันธ์กันอย่างที่คิดก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็เป็นการรำลึกถึง ปาฏิหาริย์ครั้งนั้น คนก็ยังมองทุกวันนี้มันเป็นปาฏิหาริย์จริงๆนะ ส่วนหนึ่งก็คือความใส่ใจของหน่วยงานที่เฝ้าระวังด้วย แต่มันจะเอาลางสังหรณ์ในครั้งนั้นมาทำนายเหตุการณ์อื่นๆไม่ได้ คือต้องบอกว่า ความก้าวหน้าในการศึกษาความเป็นไปได้การทำนายแผ่นดินไหวเนี่ย มันเหมือนการเติบโตของต้นข้าวนะครับ นึกถึงต้นข้าวยิ่งสูงมันยิ่งโค้งลงพื้นนะ ก็คือในอดีตนะ โดยเฉพาะยุค เจ็ดสิบ เนี่ย วงการวิทยาศาสตร์เขาเคยคิดว่าเราใกล้แล้วล่ะที่จะทำนายเหตุการณ์แผ่นดินไหวได้นะครับ แต่ยิ่งศึกษาไปเรื่อยๆจนถึงยุคทศวรรษที่ เก้าสิบ เนี่ย ก็ไปเจอคำถามมากกว่าคำตอบนะ ก็คือยิ่งศึกษาไปเรื่อยๆ มันพบความไม่แน่นอนของกิจกรรมใต้พื้นโลกเราเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทำให้ตอนนี้เขาสรุปกันว่า ความเป็นไปได้ในการทำนายแผ่นดินไหว อาจ จะไม่เกิดขึ้นเลยในอนาคตอันใกล้นะฮะเนี่ยเขามองว่าอนาคตอันใกล้เนี่ยมันแทบจะไม่มีทางที่จะทำนายการเกิดแผ่นดินไหวได้เลยนะครับ